อกคุณโยมคนดีท่านที่มีเมตตา มีโอกาสได้มาฉลอง
จะลาแล้วนะโยมเนอ
ศรัทธาคราวนี้ โยมที่นั่ง น้ำใจ ช่างดี ในวันนี้บุญมีถึงได้มา เรามาร่วมบุญนะคน โยมจ๋า ฟังเทศนาท่านที่มากันทุกคน อยากให้โยมร่วมบุญกุศลนุนไม่อับจน เทวดาเบื้องบน ท่านจะดล ให้สุขี ยอมก้มกราบพร้อมรับ สัพพี สร้างความดีให้มีมากมาย อย่าทุกข์ อย่าโศกมี โรคมีภัย
โยมพี่เอาอะไรจ๊ะ
จะคิ
ถวายสังฆทาน
ดอะไร
เดี๋ยวให้ทางนี้ลุกก็ได้
ให้สมดังใจ
เดี๋ยวให้ทางนี้ลุก
ที่ท่านมี
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้
คนละ10 20โยมจงหยิบขึ้นมา ทำด้วย
วันนี้เนนมาช่วยใช่ไหม
จิตศรัทธากุศล
เนนไม่ได้มีค่าตัวนะโยมนะ
นำพาครานี
เอามาช่วย ก็แล้วแต่ญาติโยมจะมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาส่งค่าน้ำมันน้องเนน
้ จะมากน้อย แบงค์ร้อ
กับจังหวัดชัยนาท จะฉันสองคนจะมีค่าตัวอยู่แล้ว
ยก็ดี สุดที
แต่เนนนี่ตั้งใจมาช่วยโยม
่ โยมมีเจตนา
ใครจะส่งค่าน้ำมัน ให้เนนนะโยมให้เนนเลยจ้ะ
แล้วบน จะส่อง
โยมแม่ให้เนนอีก 1,000 บาท
มัน คง เลยนะ คุณ
เอามาช่วยจะได้ร่วมด้วยช่วยกันฝากด้วยช่วยกันเชียร์
โย มที่มา บุญนำพา
ทีมงานพระตี้ดิจิตอลพระบอลธนวัฒน์
กันทุกค น ให้มันสร้างความดีก่อนเราที่จะวายปราณ เมื่อคลา อวสานบุญจะพลาน
โยมจะให้รางวัลเนนลุกได้เลยนะโยมเนอะ
ส่งผล
วันนี้เนนมาช่วยฟร
ทำให้เถีิด ผล
นึกว่าส่งค่าน้ำมันเนนกลับจังหวัดชัยนาท
จะเกิด ทุกคน เมื่อวายชน จะพ้นในบ่วงมาร มีหลวงหลอนหลอกบอกคุณโยมฉัน
สาธุ
มันสร้างบุญทานก่อนที่ท่านจะสิ้นลมสาธุจา
ใส่ย่ามน้องเนนนะโยม อีกไม่กี่วันก็จะสึกแล้ว
ตึกไปไหน
ไปรับรองบุตร
<laughs> ไม่มี คนละ10 20โยมจงหยิบขึ้นมา ทำด้วยจิตศรัทธากุศลนำพาคราวนี้จะมากน้อยแบงค์ร้อย
สึกจากเนนบวชพระ
ก็ด
หนีไม่พ้นจริงๆว่าแดดเนี่ยเนาะ
ี สุดที
ส่องอีก่นะ
โยมมีเจตนา แล้วบุญ จะส่งมันคง เลยนะ คุณโยมที่มา บุญนำพากันทุกคน
สาธุ ตอนซ้อมไม่เห็นร้องแบบนี้เลย
ร้องไงอ่ะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าชวนสีมาทรมาน
ไม่มี
ก็ตอนที่ซ้อมในรถไม่ได้ร้องอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกพี่ร้องแบบนี้แหละ
นี่ที่เรียกว่าดัดจริต <laughs> พอขึ้นที่ปุ๊บร้องเปลี่ยนเนื้อเลย ตอนร้องกันบนรถไม่ใช่ร้องอย่างนี้นะ
ไม่มี ไม่ใช่น่าเกลียด อ่ะเดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งเนาะ ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะโยมเนอะทุกๆคนเลย วันนี้มาช่วย ถือว่าหลวงพี่ทั้งสองท่านได้เมตตา แล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะ ให้มันสร้างความดีก่อนเราที่จะวายปราณเมื่อคราอวสานบุญจะพรานส่งผล ทำให้เถิดผลจะเกิด ทุกคน เมื่อวายชนจะพ้นในบ่วงมารมีลวงหลอนหลอกบอกคุณโยมฉัน มันสร้าง บุญทาน
เป็นไงจ้า
ก่อนที่ท่าน จะสิ้น ลม
สาธุสาธุฝากกันด้วยเจอกันเชียร์น้องสมเด็จเอ็นดิวคิวทอง
สาธุ ฝากไว้ด้วยจ้า